โอเคครับนี่เราก็มาอยู่กับวอสซีออนนิวนะครับ
โหพี่ใจดีนะแจกของยามดึก
เป็นใครทำไมเขาใจดีจัง
นี่เราก็จะมา
ไม่รู้น่าจะเกิน
แจก
What?
2,000มั้งเนี่ยตัว
แบบ
ตายได้ไงอ่ะ
2,000
กล่องนะกล่องเนี้ย
ใช่เหรอ หาคนหนึ่งหนึ่งปืนกลอ่ะใครคมๆมาหน่อยครับ
กูกลัว
มันจะมีคนเฮ้ย
ไม่อยากเล่นไหมกลัว
เอ้ยอ่ะ อ่ะ อ่ะอุ้ย EVS เวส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 
แต่จะลองว่าฟักยู
EVS เวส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 กุชิ
หนูไม่สู้อ่ะเมื่อกี้นะ
ยังไม่ดูน่ะ
เฮ้ยขอได้
โอ้ โอ้
ยังไงอ่ะ
อะ
ไม่ดู
ไปตัว เวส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 
Why you so come?
นั่นแหละคนใจดีของจริง
ไวโซโคมแล้วหนึ่ง เกลียดได้ไหม
อ่ะอุ้ยหัวอะไรไม่รู้หัวอะไรไม่รู้หัวอะไรไม่รู้เวสเวสเวส
เกลียดพี่ไหม
เวสเวสเวส
อยู่ไหนก็ไม่รู้
เวสเวส เวสเวสเวส
เหมือนเราเก็บของ
ให้พูดใหม่ว่าเพื่อนคมให้พูดใหม่
เหมือนเราขอชมดูเขาไงไม่รู้
ฮะ
<laughs>
เฮ้ยมึงอย่าพูดดิกูไม่อยากเดินตามเลย
ก็ยังไม่โดนเลย
Wow.
ไอ้แอดแต่ซิดอะ
เราเก็บแต่ VS อย่างเดียวอะทางเนี้ย
ไปเราจะยิง
โอ้ยเขาจะไป4.5เกม
เราจะยิงคมละ
เวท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 
เอามีด
Why you so come? Hello. Hello.
ชอบอ่ะ
Say this.
ทำเสียงเข้มเลยนะน่าหมั่นไส้
<laughs>
<laughs> โอ้ย
โอเคเชี่ยเป่าเต็ม
โอ้ยเอช็อตเอช็อตจะตายเอา
โลภนะ
หนีแล้ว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 
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับที่แจกของให้
กล่องลูกกล่อง
ทำไมตายตลอดเลย
เขาเปิดกล่องแล้วจะแจกให้พวกเราเปล่า
<laughs> ทำไมถึงเล็งฉันเนี่ย
เดี๋ยวชุบหนูขึ้นมา
<laughs>
น่าจะใช่รอเก็บเวสอย่างเดียว
มันเล็งให้มันเล็งหนูอะ
Why you so come?
ผมว่าผมรอเก็บของตัวดีๆด้วยดีกว่า
สงสัยมันชอบ สงสัยมันชอบ
ไม่มีเลย
<laughs> เออว่า
ไม่76 77 76อันนี้มันในคลังมันมีแจกไงพี่
แต่มันชอบเรา
อ๋อ
ผมเลยเก็บปืน
Why so come?
เฮ้ยไม่ทันเวท
ปูตังกินาโมเซต
What?
<laughs> เอยูยูพูดปูตังกินาโมใส่เขา
เดินเป็นสัมภเวสี
พี่เวสผมว่าพี่ยิงแล้วพี่ออกไประเบิดดีกว่ามั้งเหมือนว่าคนเยอะๆแล้วออกไประเบิดให้พวกผมเก็บ
อะไรนะ ให้ครับ
เฮ้ยตัว 84ผมไม่ทัน
What เท่านี้มา
โอ้ยไม่ทันดี
อยู่เดทอยู่เดทไหนล่ะ บอกก็ดีอยู่เดทไหนอะ
พี่ดันมา
ไม่ทันเวียดอีก
อย่าตายนายอย่าตาย
หนูอยู่ข้างหลังหนูอะอยู่ทางซีรองอะ
ไม่มันเก่ง มันเก่ง โอ้มันเก่งนะเว้ยพี่
เจะกล่องนะครับ
มันเก่งจริงนะทำไงอะ
สู้ได้หนูสู้ได้
มันเก่ง
โอ้โหไม่ทันสักคำ
เฮ้ยผมได้หัวไปจะ2 อันเลย
เนี่ยมันน่ารำคาญมันยกแยก มันหลายรอบแล้ว มันยึกยักอะมันยึกยักเป็นโรค มันเป็นโรค ใช่
เก็บของพี่เก็บของ
มันเป็นโรค มันยึกยักทำไมมันน่ารำคาญตรงนี้แหละมันแบบ รหัสมันใหม่เอี่ยมรหัสใหม่เอี่ยม <laughs> อะไรวะ
What?
อะไรอ่ะ
แจกของครับ
ซัมเมอร์ ที่ตัวสีฟ้าๆปะ
Who's smart?
ที่ตัวสีฟ้า
Finish smart?
ๆมันโหดไปโหดไป
เออโห first blood ครับกล่องแรก
มันจะคิวกี่ตัว
ไม่ทันกล่องเลย
เปิดโอ้ในหัวกุชชี่เอาไป
ถามเลย คิวกี่ตัว
พี่เขาเปิดประมาณ10,000 กล่องแล้วเปล่าครับเนี่ย
อ้าวนี่
ทำไมดิง เวนดอลเข้าหัวนะเข้าเอ็ดเองเหรอ
ไม่รู้
เชื่อเวนดอลปลอมเหรอวะ
ปืน
เฮ้ยหาคน
ปืนนี่ก็ซื้อมาเอง
หนึ่งครับขอได้เลยหนึ่งขอตัวขอเท่ากัน
มาดิมาดิมามาดิมา มาดิมาจะเต็มเกมป่ะ
ตัวละครมันไม่มีความอืด
ตัวละครไม่มันไม่อึดครับมีแต่วิ่งไวครับ
โอ้ยกลัวโว้ยแต่ก็ต้องวิ่งเข้าไป
ผมวัด
เฮ้ยเอาดี
ตรงของเรา
เฮ้ยแล้วเพื่อนกูวัดสุดนะเดี๋ยวแล้วแล้ว
ฟินิกซ์
โอ้
จงตาย
แล้วก็ไปรอเก็บของต่อ
แล้วกำลังขอวัดช่วยโอ้
จงตายซะ
ไวโซม
โหกำลังจะพูดว่าแล้วกูวัดช่วย
อยู่ไหนเนี่ยคนเนี้ย
เราเจอไม่ได้พี่เราต้องเก็บของก่อน
ใช่เราต้องเอาทุนก่อน
ไม่รู้เลย ไม่มีโอ้ย
เลือดน้อยเลือดน้อยกลัว กลัวทุกคนอะ
โอ้ยทางที่กล่องเดียว
ว้าวไวโซม
ได้สองกล่อง
ไม่ได้
เกลียดชื่อเขาได้ปะไฟโซคม
ที่ครบเซตเลย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไปกด drop เฉยเลย เก็บไว้นะคนเรา ของคนอื่นอ่ะเก็บไว้เนาะ
ฟินิกซ์ฟังแล้วมันคมจริง
ขออนุญาตเก็บแต่ VS นะ
แล้วปิงน้อยด้วยแล้วยิ่งคมด้วย อุ้ย
ไวโซคมยูโซคมยูโซคม
ไม่ทันเลยแต่กู
รู้เลย
พี่ยิงไม่ได้เลยหนู
ยิงไปตั้ง5ตัว
โอ้ไม่ได้อีกแล้ว ไอ้พี่ขายโรตี
อ๋อผมขายถั่วครับ
อาบังเรามาจากโรตีเราจากตูดเมียมาขายโรตี
ฮะ
นะ
อะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
อาบังเรามาจากอินเดียเรามาจากตูดเมียเรามาขายโรตี
หาวัดกลครับหาวัดกล
โอ้ไอฟินิกซ์ไอ้น่ารำคาญ
มาดิเอาเฮ้ยกลดิ
ไม่เล่น
กวางนี่ถึงเท่าไหร่วะ
ไหนเซ็ตหมูเหมือนเมียพี่เลย
7 ฮะ
เอ้ยเวียดหมูกุ๊กกุ๊ก
ยอมลงมาเท
ฮะเวียดไก่ มึงมา VS หมูอะไร
แต่เซ็ตไก่ก็เหมือนตัว
ไม่แล้วหมูไม่เท่าไหร่แล้วหมูกุ๊กกุ๊กนี่คืออะไรวะ
นั่นน่ะสิ
หมูกุ๊กกุ๊ก วัดตุนเลยน้องเดี๋ยวพี่วัดช่วย
ปืนผม
พี่เอามาทุกเม็ดยัง
ยัง ปืนผมกับปืนเขา
พี่ใส่มาทุกเม็ดน้องพี่ใส่มาทุกเม็ด
เขา
ปืนผมกับปืนเขาปืนใครได้เปรียบกว่า
เราสู้เขาได้มันเก่งคนเดียวมันเก่งคนเดียว
ปืนรัวๆเซิร์ฟเนี่ยได้เปรียบหมดอ่ะไม่เน้น damage เน้นรัวเว้ยตัวมันบางอยู่แล้ว
เหมือนเมียพี่เลย
ไอ้เหี้ยนี่เป็นเพื่ออะไรมากมันเนี่ย
เอ้ยเธอก็คือชายด้วย
เรียบร้อยน้องเองโดนเม็ดเดียวไปหวันเนี่ย
โอเคชมด้วยมีคนชมหนูด้วย
ขอยัดโดนะขอยัดโดนะขอยัดโด
ไปลองคิดเลย
ไอ้ชาย
ขอยัดโดเฮ้ยดูเซตสั่งทำดินี่เซตสั่งทำดูดิ
เขาเห็น
เซตสั่งทำ
เขาแอบดู
พี่เวฟผมขอเวฟชมพูหน่อยดิมีไหม
อุ้ย225นะเฟี้ยวอยู่
มันค่ะ
ชมพูให้ผมไหม
มันเป็นปีศาจ
ขอยัดโดปืนนะฮะ เดี๋ยวเขาเปิดได้เดี๋ยวเขาก็ drop เองเขาใจดี
ไม่ใช่พี่ มันโหดไปไหน
ผมนะพี่ผมมี VS ไว้หล่อยเพียบเลยเนี่ย
ไม่เขาอาจจะมีเขาอาจจะได้87แต่เขาไม่ drop ให้เราก็ได้
ใช่เขา drop แต่ของเกลือเขาแต่7เขาไว้เล่นดิมันเล่นได้
ติดกัน
ใช่
แต่7ก็เฟี้ยวเลยดิ
อย่าตายไม่เอาอย่าตาย
พี่มีกี่กล่องพี่แบ่งพวกผมไปมั้งก็ได้
โอ้โหเขาให้ของยังจะบ่น
แค่สงคราม
เชียร์การเดียนเดินยิงเข้าหัว
ละสองกล่อง
ดู
นี่โดนยิงหัวไป
เฮ้ยเดวิด
มันก็แม่น
สามก็บอกติดเลย
มันเหมือน
เอาดี
ตั้งใจยิงว่า
แต่เมื่อกี้ยืนเก็บได้สุทีม3บอก
ตั้งใจยิง
ไม่มีใคร
กัดฟันออก
หัวหมู
กัดฟันอยู่ตลอดเวลา
มาดิมาดิมาดิ
วิ่งกับการเดียนยิงเข้า
โอ้หัวซันต้า
พี่แกกล้องไหนพี่
แต่ฟินิกอะคือแบบเมื่อกี้
เฮ้ยเขา เปิดอยู่
ที่ฆ่าเพื่อนไปสองคนอะออกมาให้คนละเม็ดเลย
เฮ้ยขอให้ความ
ทะลุทั้งคู่เลยนะ ไม่ใช่มัน
โอ้โหเห็นดอกกูเก็บหมดอ่ะ
มันเห็นนะ
เว้ยเหี้ยบอกกูเขาเปิดกล่องอยู่สัตว์อยู่ก่อนกูเลยเหี้ย
เอาก็เขียนดอกกูก็เก็บหมดดิรอแล้ว
อุ้ยควานเก็บไว้กล่องไอ้เหี้ย
ดูดิ
มึงต้องมึงไปฝึกดูดมาเว้ยมึงไป up skill ดูดไว้ดิ
เว้ยมาเว้ยไอ้เหี้ย
กระลาดกระลาด
เอามึงไม่ up skill ดูดไวมาเหรอ
เจอที่มีคน
มันมี skill ดูดไวด้วยนะเว้ยไป
ไม่ตาบอดจริงเหรออะไรอ่ะ
up skill ดูดไว
ยิงไม่โดนเลยโดนลมทุกเม็ดอะ
โอ้โห
อย่าตายนะ
ใช่เหรอปืนมันก็ตรงนะ
ตรงบ้า
กด C อะตรงปืนเซิร์ฟเนี่ยไม่รู้อ่ะ
ขอตายก่อน ขอตายก่อนไม่ขออะไรเลย
ขออนุญาตขายถั่วนะ
เอ้าทำไมมัน
ขออนุญาตขายถั่วนะ
มันทำงานไม่เต็มที่เหรอ
มาไอ้เหี้ย
โอ้ยเขาฉุนเขาฉุน
เฮ้ยเข้าใจ airdrop
เฮ้ยสวยครับสวยครับเอ้ยสวยครับ
ที่
นี่
เบอร์ตั้งมาทำงานไม่เต็มที่
กล่องไอ้ดอกปล่อยลงมา
ใจดีใจดีกว่าป่ามอสกับพี่นี่แหละครับ
ป่าหมอแม่งโคตรไอ้นี่เลยบอกเลย
มันแจก airdrop แจก airdrop ค้างอยู่อากาศนะหน้าตกนะ
แม่งโคตรห่วงของไอ้เหี้ยป่าหมอแบบไม่น่าเป็นป่าเลยเว้ย
แต่ก่อนเนี่ยตอนที่ว่าแต่ก่อนเนี่ยแจกกัน
อ่า
โอเคครับก็ไปแล้วนะครับทุกคน
อะไรนี่มาไงเนี่ยตอนเขาแจกไอ้นั่นมันมาไงอ่ะ
ถ้าปิงเท่า